สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น คลิปที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเซฟ ไฟล์งานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วเพื่อเตรียมจะนำไปเผยแพร่นะครับ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วของการทำงานนะครับนักศึกษา ตอนนี้เนี่ยผมจะขอเปิดแค่โปรเจกต์ main อย่างเดียวนะครับถ้านักศึกษาได้ดูคลิปที่แล้วในส่วนของการรวมไฟล์เนี่ยนะครับเมื่อเรามีการรวมไฟล์ทุกอย่างทำเสร็จทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาอยู่ที่โปรเจกต์ main โปรเจกต์เดียวนะครับซึ่งก็จะมีสไลด์ที่ เป็นการรวมไฟล์งานจากโปรเจกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น โปรเจกต์ content ที่เป็นเนื้อหาบทเรียนโปรเจกต์ แบบทดสอบ ต่างๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยก่อนการเซฟงานเพื่อนำไปใช้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องมีการตรวจเช็ค ไฟล์งานหรือไฟล์วัตถุที่เราแทรกไปบนสไลด์ที่เราไม่ได้ใช้ แล้วลบมันทิ้งออกไปก่อนนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ผมได้มีการพูดไว้แล้วในบางคลิปที่ผมสอนไปนะครับเอามาทวนกันอีกทีนะฮะเพื่อให้เราเช็คให้แน่ใจก่อนจะเซฟงานนะครับอ พอเปิดโปรเจกต์ main ขึ้นมาแล้วนะครับโปรเจกต์ main ตรงนี้นักศึกษาต้องพร้อมแล้วนะฮะลอง test preview ดูก่อนนะว่าคลิก กลับไปกลับมาได้ไหมนะฮะแล้วเนื้อหาครบถ้วนไหมมีการออกแบบสวยงามหรือยังนะฮะแล้วก็มีปุ่มออกจากบทเรียนหรือยังนะครับปุ่มเมนูควบคุมครบหรือยังนะฮะอ่ะทีนี้พอมาที่โปรเจกต์ main แล้วเนี่ยนะครับนักศึกษาจะอยู่ที่สไลด์ไหนก็ได้นะครับ ให้มา ที่เมนู Library นะครับ Library จากนั้นเนี่ยมาคลิก มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ครับ คลิกเลือกคำว่า select unused item นะครับ คลิกปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันมีไฟล์ที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแถบดำๆแบบนี้ให้นะฮะแล้วเราก็กดลบไปแต่ในที่นี้ผมคลิกแล้วมันไม่มีนะฮะแสดงว่าก็ใช้งานได้นะครับ โอเคนะฮะไม่มีเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าของใครมีนะกดคลิกแล้วเนี่ยมันก็จะมีขึ้นเป็นแถบดำๆให้เหมือนในคลิปก่อนๆที่สอนไปนะครับแล้วก็กดลบทิ้งไป อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเซฟกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเซฟ ก็จะเหมือนการเซฟไฟล์งานปกตินะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะมาเลือกที่เมนู Publish นะครับ Publish แล้วก็เลือกที่เมนู คำว่า Publish to Computer นะครับ จากนั้นเนี่ยพอเลือก Publish Computer แล้วเนี่ยนะครับเหมือนเดิมฮะเหมือนกันในส่วนของการเซฟไฟล์เป็น .swf นะครับก็คือเราก็ตั้งชื่องานของเรา Project Title ตรงนี้ให้นักศึกษาตั้งเป็นรหัสนักศึกษานะครับตั้งเป็นรหัสนักศึกษานะครับอย่างของผมอาจจะยกตัวอย่างเป็น 470 43310115 อะไรเงี้ยสมมุตินะครับ แล้วก็ เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บนะโฟลเดอร์ตรงนี้นักศึกษาก็จำให้ได้นะครับจำให้ได้ว่าเก็บไว้ตรงไหนนะฮะตรงนี้ ผม เลือกโฟลเดอร์นี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวไปเช็คนิดนึงนะฮะผมเลือกโฟลเดอร์นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กด select folder นะครับจากนั้นนะครับ นะฮะตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว Project Title นะครับ แล้วก็ Location เก็บตรงไหนนะครับ แล้วมาเช็คเป็น SWF หรือยัง แล้วก็ติ๊ก Full Screen หรือยัง แล้วก็กด Publish นะครับ เอาสักครู่ Publish เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมา เตือน บอกเราว่ามีการเซฟไฟล์เสร็จแล้วนะ คุณต้องการจะ preview ดูไฟล์ที่เซฟเสร็จแล้วหรือเปล่านะฮะตรงนี้ผมก็จะไม่ดูนะ ผมกด no ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการเซฟไฟล์งานทั้งหมดที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็น อันดับแรกนะครับอ่ะทีนี้มาดูเราเซฟไว้ ตรงไหนนะครับ เราเซฟไว้ตรงไหน ตรงนี้เนี่ยนะครับ คุณก็ไปเช็ค ในโฟลเดอร์ของคุณนะครับ อย่างนี้ผมเซฟไว้ในส่วนของวิชานวัตกรรมนะครับ นะครับ ขออภัยผมเซฟไว้ในนี่ฮะโฟลเดอร์รหัสนักศึกษาแบบนี้ นะครับ ไฟล์ที่เซฟแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นไฟล์ตรงนี้ผมตั้งไว้นะฮะ 47043310115 จะเป็นไฟล์แบบนี้ .swf อันนี้คือเป็นไฟล์ที่เราสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ อยากจะแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะที่จะเซฟส่งผมนะฮะให้คุณทำแบบนี้ต่อนะฮะ นี้เราได้ไฟล์แบบนี้แล้วนะฮะเมื่อกี้เราเซฟแล้วได้ไฟล์แบบนี้แล้วนะครับ ก็คือไฟล์ swf นั่นเองนะฮะให้เรามาทำแบบนี้ต่อครับ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ เราอยู่ในหน้าโปรเจกต์ main นี่แหละนะครับ ไปที่เมนูไฟล์ จากนั้นให้คุณเลือก New Project แล้วก็มาเลือกคำว่า Aggregator Project นะครับ Aggregator Project แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ คุณทำการทำไมฮะ กดเครื่องหมายบวกด้านล่างนี้กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ นะครับ เลือกไฟล์ที่ คุณเซฟไว้ นะครับ ที่คุณเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เซฟเป็น .swf ผมเจอแล้วนะฮะเป็น 47043310115 .swf เซฟไว้ นะครับ แล้วกด Open นะครับ กด Open ลอง Preview ดูซิว่าเป็นยังไง Preview ดูนะผมกด Preview ดู นะครับ คุณก็จะเห็นงานของเรา คุณอย่าลืมนะฮะ ใครที่เซฟเป็น .swf เมื่อกี้เนี่ยนะครับ คุณไม่ได้เอาแถบ Playback Control ออก เอาออกก่อนเซฟด้วยนะฮะ จะขั้นตอนนี้เนี่ยจะเหมือนขั้นตอนการเซฟไฟล์ .swf นะครับ เอาแถบ Playback Control ออกก่อน พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับ คุณจะเห็นเป็นแถบต่างๆ ตรงนี้แถบเมนูตรงนี้เราไม่เอานะฮะ เราจะมาเลือกที่เครื่องมือลูกกุญแจตรงนี้นะครับ Publish Setting แล้วก็เลือก Hide Table of Content นะครับ ก็กดโอเค ลองกด Preview มาใหม่ นะครับตรงนี้ก็จะแสดงหน้าจองานของเราที่ทำ จะสังเกตเห็นว่าผมจะไม่มีแถบ Playback Control ติดมาเลยนะ ที่เป็นแถบที่คุณชอบกด Play กดย้อนกลับต่างๆ ตรงนี้เอาออกยังไงก่อนเซฟเป็น .swf เนี่ย ได้สอนไปในคลิปนั้นแล้วนะ ก็ทำให้เรียบร้อยก่อนจะทำขั้นตอนที่ผมกำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ พอทำแบบนี้แล้วนะฮะ ให้คุณมาคลิกที่เครื่องหมายลูกศรนี้ฮะ Publish Aggregator Project นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้สำคัญอย่าลืมดูนะฮะ อันเดิม format เป็น SWF นะ ให้คุณมาเลือกคำว่า Win Executable นะครับ Win Executable แล้วคุณก็ตั้งชื่อไฟล์ นะครับ ตรงนี้คุณก็อาจจะตั้งชื่อเป็น ชื่องานของคุณนะครับ ขอเป็นชื่องานของคุณอย่างเช่นอะไรฮะ คอมพิวเตอร์ ช่วยสอนเรื่อง ภาษาอังกฤษ น่ารู้อะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้คุณก็สามารถตั้งชื่อเป็น ชื่อไฟล์งานของคุณได้นะครับ แล้วก็ ทำไมฮะเลือกที่เก็บ งานของคุณให้เรียบร้อยอันนี้ผมเอาเก็บไว้ใน โฟลเดอร์ เดี๋ยวนะครับ ผมเอาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของผมตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือก select folder เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ คุณอย่าลืมติ๊กคำว่า full screen ด้วยนะครับ เช็คใหม่นะฮะ Aggregator Publish ตรงนี้นะฮะ Win Executable นะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย แล้วก็โฟลเดอร์เก็บตรงไหน ติ๊ก full screen แล้วกด Publish แค่นั้นเองฮะ แล้วคุณก็รอมันโหลดเสร็จแล้ว มันถามว่าคุณต้องการจะ ดูโปรเจกต์งานเราไหมนะฮะ ถ้าคุณอยากดูคุณกด yes ถ้าไม่ดูก็กด no ไปนะ อันนี้ผมไม่ดูผมกด no ไปนะครับ เสร็จแล้ว คุณก็กดปิดไปนะครับ มันถามว่าเซฟไหมไม่ต้องเซฟนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะฮะที่จะเตรียมไฟล์งาน ส่งผม นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเซฟไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เซฟไปแล้วมันเป็นยังไง นะครับ เซฟไปแล้วมันไปอยู่ตรงไหนนะครับ มันอยู่ตรงไหนเราก็มาดูนะฮะ ผมกลับมาที่โฟลเดอร์ของผมที่เซฟไว้เมื่อกี้ ผิดอันนะฮะ นี่นะครับพอเซฟมาแล้วเนี่ย นะครับเซฟมาแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะมันจะเป็นไอคอนสีเขียวแบบนี้แล้วก็จะเป็น .exe แบบนี้เป็นชื่อเรื่องงานของคุณตรงนี้เนี่ย คุณก็ได้ไฟล์ที่พร้อมจะส่งผมแล้วนะครับฉะนั้นคุณจะมีไฟล์ที่พร้อมส่งผม2อันก็คือเป็นไฟล์ swf อันนี้นะฮะ swf ที่เราเซฟตอนแรกก็คือ 470 นี้นะฮะที่เป็นรหัสนักศึกษากับไฟล์ที่เป็นชื่องานของคุณ2ไฟล์นี้นะที่จะเตรียมส่งของผมนะครับลองดับเบิลคลิกดู swf ก็ได้นะฮะเหมือนกัน นะครับ นะฮะอันนี้ก็ใช้ได้นะฮะ ครับ ออกจากบทเรียน ครับ อันนี้1ไฟล์นะครับ swf เมื่อกี้1ไฟล์แล้วก็อันนี้ครับที่เราเซฟล่าสุดเมื่อกี้เลยอันนี้ที่จะส่งผมนะครับ นะครับพิมพ์ชื่อ ตรงนี้ถ้าเวลาคุณทำเนี่ยแสดงผลหน้าจอคุณมันจะเต็มพอดีนะฮะคลิกเข้าสู่บทเรียน นะฮะ ครับก็ตรงนี้อย่าลืมมีปุ่มออกจากบทเรียนด้วยนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองนะครับหลักๆเลยคือเราเซฟ โปรเจกต์ main ของเราเนี่ยเป็น .swf ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยใช้ .swf เนี่ยมาเซฟเป็นไฟล์ .exe ที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วก็ พร้อมส่งงานผมได้นะครับโดยเซฟ2ไฟล์นี้ไว้นะครับ นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ